ไม่เคยเสียคน
แรงไป
แรงเฮียอะไรยังไม่ทันพูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่ถึงเหรอ
พี่อามร้องอย่างนี้มันเกินไปเปล่า
แรงไปพี่อ่ะ
แรงอะไร
ไอ้แจ๊ดไอ้เวนเขาอ่านหน้าแรกพ่อไม่อ่านหน้าสองหน้าแรก
พ่อไม่ได้อ่านพ่อมันตายแล้ว
พ่อครูก็ตายแล้ว
โอ้ยมึงจะพกมาทำไมเนี่ย
พกไว้ดูโซเชียลไง
โอ้ย แรงไปเนี่ย
พูดไปแล้วไอ้เวน
พูดไปแล้ว
เดี๋ยว
เล่นยังไงเมื่อกี้
50 ล้านหมดไอ้เหี้ยรถกูแค่300,000ป่านนี้ยังไม่หมดเลย
ก็เอาเงินไปผ่อนดิไม่เอาเงินโอนไปให้เด็ก
แล้วพี่พูดเพื่ออะไรเนี่ย
มาทวงบุญคุณน้องมาไหม
เพื่ออะไร
พูดเพื่ออะไรแรงไปนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ถึงยังอ่ะ
มึงจำอยู่คำเดียวเลยเหรอแรงไปแรงไปเนี่ย
ไอ้นี่ต้องพูดนะ
ไม่เป็นไรพูดได้
แล้วมึงพูดมึงต้องไทยอินนะ
ฮะ
ไม่
ได้ผมบอกเลยพี่พูดอย่างนี้มันดูแรงไปนะพี่
ใช่แรงไป
แรงต้องมาแล้วแรง
ถ้าพูดถึงความ